สวัสดีพี่น้อง วันนี้ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิพามาเบิงอ่าการเฮ็ด คอกงัว คอกงัว ซึ่งเฮาก็ได้ใส่ เสาเป็นเสา เป็นเสา ปูน หนาห้า สูงสามเมตรห้าสิบนี่ ทั้งหมดนี่ สิบสองตัวสิบสองต้น มันจะได้เป็นหาห้องห้องละสามเมตร ส่วนเครื่องนั่นก็คือเอาอันเครื่องบนนั่นก็คือเอาไม้ทั้งหมด ไม้นี่ก็คือไม้ผสมผสานในพี่น้อง อันก็คือมีไม้สมโฮง ไม้ย่างแล้วก็ไม้ไม้กุง อันแต่เฮ็ดเฮ็ดสวนก็เฮ็ดสวนผสมผสานเนาะ เฮาก็เลยได้มาเลื่อยไม้เลื่อยไม้ซุ่มนี่ ไม้ไม้สักเนี่ย มึงดู ไม้ทั้งหมดนี่คือเฮาปลูกไว้แต่ แต่ แต่ปีโอ้สิบปียี่สิบยี่สิบปีที่แล้วเฮาปลูกไว้กับก็ดีอยู่ ก็ดีอยู่เป็นความภูมิใจชนิดหนึ่งว่าเฮา ปลูกไม้แล้วเฮาได้ใส่นี่แหละคือความภูมิใจว่าเฮา มาเฮ็ดคอกงัว ที่เฮ็ดคอกงัวนี่หมายความว่า เด็กน้อยมันหลายแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เฮาเริ่มเฮ็ดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนั่น เฮาก็ ใส่คอกงัวนั่นคอกงัวแบบ พอมันอยู่ได้แต่ที่นี่มันผุมันพังเข้ามาแล้ว เฮาก็เลยจำเป็น <laughs> จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่พี่น้อง ดัง สิเบิ่ง ดังตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงตรงตรงดังเนี่ยสูงร้อยยี่สิบ แล้วก็ อันมาภาษาอีสานเฮาเนาะเพิ่นสิเอิ้นว่าสะยั่ว สะยั่วใส่ทั้งหมด ใส่ใส่ช่องละสองตัว เนี่ย นะพี่น้อง แล้วก็ละแนงใส่สามแถว อันนี้ยังบ่ยังบ่แล้วดีปานใดพี่น้องเนี่ยห้องห้องห้องละสามเมตร ทั้งหมดห้าห้องเป็น สิบห้าเมตร อันนี้ยังบ่แล้วดีมื้อนี้สิเริ่มมุงพี่น้อง คอกงัวแต่ว่าตรงล่างนี่ก็สิเฮ็ด ล่างล่างเอาล่างปูน เอา ล่างเอาล่างปูนเลยพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้เพิ่นสิเริ่ม เริ่มมุง เริ่มมุง อ่าสันไทยเอาสันไทย เนี่ย สร้างเพิ่นสิเอาสันไทย สร้างกับสร้างอยู่บ้านเฮาแหละสร้างสร้างเลิศ เพิ่นเฮ็ดไม้ดีดีพี่น้อง ไม้เพิ่นแนะนำให้ดีพร้อม เอาคลิปนี้ อ่าถ้าผู้ใดอ่ามีความสนใจว่าเฮาสิเฮ็ดรูปแบบใด คอกงัวคอกควายถ้าผู้ใดสนใจในแบบของ อ่าเกษตรมั่วซั่วก็ติดตามเบิ่งอีกคลิปต่อไปว่าความสำเร็จแล้วมันสิเป็นรูปแบบใด คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง